แนวทางของการเมือง องค์กรสิทธิมนุษยชนที่เราร่วมกัน จัดตั้งขึ้นมาเนี่ย ผมต้องยอมรับว่า พวกเราทุกคนเนี่ยมี vision มีวิสัยทัศน์ที่ ไปไกลกับคนอื่นๆ คือพวกเราเห็นความสำคัญของความเป็นมนุษย์ พวกเราอยากเห็นมนุษย์ด้วยกันที่อยู่ร่วมกันในโลกเนี่ยมีความเท่าเทียมกัน ในฐานะที่พวกเราเนี่ยอยู่ ในสังคมที่เจริญแล้ว เมื่อเราหันไปมองสังคม บ้านเรา ที่เราเคยอยู่มา สังคมที่เรากำลัง รับรู้ รับทราบเหตุการณ์ที่ มันเกิดขึ้นในอยู่ในขณะนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า ในสังคมบ้านเรานั้น มีการ ละเมิดสิทธิมนุษยชน มีการกดขี่ข่มเหง มีการเอาเปรียบกัน มีการแข่งแย่งกัน และสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น สรุปความว่า มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและละเมิดกฎหมาย ซึ่งเป็นกรอบในการกติกาของการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ สังคมที่เจริญแล้วจะไม่มีการก้าวก่ายและมีการเอาเปรียบกันอย่างที่ที่คนในชาติเราปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ ซึ่งผมถือว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น หากเรารักสังคม หากเรารัก ความยุติธรรม หากเรามีความเป็นธรรมอยู่ในจิตใจของเราเนี่ย เราคงไม่ทนอยู่ ทนดูสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราคงไม่สามารถที่จะอดทนสิ่งที่มันเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นการทำลายระบอบยุติธรรม ประเทศที่เจริญแล้ว เขาไม่ ถือเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ เพราะหากสิ่งที่ สังคมไทยกำลังปฏิบัติอยู่ขณะนี้ แล้วถูกได้รับการยอมรับ หรือถูกการเฉยเมยของคนในสังคม สังคมสังคมนั้นจะไม่มีวันเจริญเด็ดขาด มันเป็นสังคมที่ป่าเถื่อน มันเป็นสังคมที่ ชนทั่วโลกเขาไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นองค์กรของเราเนี่ย เป็นองค์กรที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ให้พี่น้อง ที่ถูกรังแก ที่ถูกกดขี่ ที่ถูกข่มเหง ไม่ว่าจะเป็นการเอาเปรียบต่างๆเกิดขึ้น ผมขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่มีเจตนาและให้ความสำคัญในเรื่องของความเป็นมนุษย์ ในเรื่องของผลประโยชน์ของมนุษย์ร่วมกัน ที่เราสามารถช่วยกันหยิบยื่นสิ่งที่เรามีอยู่เวลาที่เรามีอยู่ หรือความคิดที่เรามีอยู่เนี่ย เราช่วยกันแชร์เราช่วยกันนำเสนอเราช่วยกันเรียกร้องเราช่วยกันต่อสู้ ให้ความเป็นธรรมของคนในสังคม ที่อยู่ในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้น และนำมาสู่ความยุติธรรม ที่ไม่มีการเบียดเบียนที่ไม่มีการเอาเปรียบกัน ผมขอขอบคุณคณะกรรมการชุดเก่าและชุดใหม่ที่กำลัง ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ในความเป็นนักสิทธิมนุษยชน ผมต้องขอขอบคุณมากครับผลงานต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมานั้น ผมดีใจมากที่คณะกรรมการทุกท่านนั้น ร่วมมือกันทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหวัง ไว้ว่าคณะกรรมการชุดใหม่นั้น จะสามารถสานต่อและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมไม่แพ้คณะกรรมการชุดปีที่แล้ว ท้ายนี้ผมขอให้ เพื่อนๆทุกคนและคณะกรรมการทุกคน จงมีความสุข มีความเจริญในฐานะที่พวกท่านทั้งหลายนั้น ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของพวกท่านนั้นมาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคมไทยและ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อมวลมนุษย์ในโลกนี้ขอขอบคุณมากครับ
ครับก็ ขอบคุณท่านแชร์แมนนะครับบอร์ดอำนวยการ ก็นะครับเดี๋ยว ตามภาษาคนไทยนะเราจะให้คุณวิจิตรไปทานน้ำทานท่าทานผลไม้เรามีอาหารว่างอยู่ข้างหลังนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีให้เธอได้เริ่มก่อนเพราะว่า นะหลังจากที่เริ่มพูดแล้วก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับหรือว่าถ้าคำถามเยอะก็อาจจะยาวถึงสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นณโอกาสนี้นะครับพี่น้องจะใช้ห้องน้ำห้องท่านะครับ <laughs> เชิญก่อนเลยนะครับ <laughs> ก็แต่ว่า คิดว่าเวลาที่มีเนี่ยประมาณ สี่ห้า นาทีผมขออนุญาตนะพูดคุยกับพี่น้องในฐานะประธานบริหารของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับแต่ว่า ไม่ทราบว่าจะมีเวลาพอให้ทางฝ่ายการเงินและก็ท่านอื่นๆได้สรุปอะไรหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรา play by the ear นะครับเอาแบบนะเอาเอาตามจังหวะดูตามความรู้สึกกันแล้วกัน ก็ อย่างที่ท่านประธานบอร์ดอำนวยการได้พูดไปนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมานั้นก็ต้องถือว่าได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับสำหรับการเริ่มต้นปีกว่าๆของพวกเราเนี่ยจากองค์กรที่ไม่มีอะไรเลยแล้วเกิดขึ้นในสภาวะการเมืองที่เราต้องยอมรับนะครับว่าความกลัวความไม่แน่ใจมันเกิดขึ้นไปหลายที่ คนยังไม่ค่อยจะเข้าใจคำว่าสิทธิมนุษยชนมากมายนักนะครับจนกระทั่งวันนี้คนเนี่ยนะตื่นตัวแล้วแต่องค์กรเรานี่เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพิ่งจะลงไปใหม่ๆแล้วก็การตามล้างตามล่ากันแล้วการยังเกรงกลัวว่าจะเปิดเผยหน้าตัวเองและพี่น้องเราก็ต้องยอมรับถึงมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยหลายท่านก็ยังมีจิตใจผูกพันกับประเทศไทยมากมีญาติพี่น้องอยู่ก็อยากจะกลับ เพราะนั้นการเกิดของพวกเรานั้นนะครับต้องอาศัยความกล้าพอสมควรในการที่จะเอาชื่อตัวเองนะไปปรากฏอย่างเป็นทางการ นะครับแต่ว่าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายกับใครเรารักและหวังดีกับประเทศชาติเราจะเติมเต็มนะครับเราเชื่อกันว่า ภาษาของสิทธิมนุษยชนนั้นมันไม่ใช่ภาษาเหลืองหรือภาษาแดงแต่เป็นภาษาที่ดึงเอาความจิตสำนึกด้านดีของทั้งเหลืองทั้งแดงและทั้งสีปกติอื่นๆเข้ามาอยู่รวมกัน เพราะการเป็นมนุษย์ด้วยกันนั้นนะครับมันคือถ้าเป็นเพื่อนมนุษย์ตามหลักศาสนาก็บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมทุกข์ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมชาติก็คือความเป็นพี่เป็นน้องกัน ถ้าเป็นมนุษย์โลกถ้าตามศาสนาคริสต์เขาก็บอกว่า children of God ภาษาตรงนี้ครับมันเป็นภาษาที่เราเชื่อมั่นว่าจริงๆแล้วเราสามารถจะทำให้คนร่วมชาติคนต่างสีต่างความคิดคนที่เคยขัดแย้งกันนั้นหันกลับมามองสังคมแต่ว่าใช้เวลาครับมันใช้เวลา มีคนสงสัยเยอะแยะไปหมดแม้กระทั่งเรื่องการเงินการทองเอ้าปีแรกเราไม่เก็บสมาค่าสมาชิกปีที่สองเก็บค่าสมาชิกคนละสิบเหรียญนะครับคนก็มองว่าอู้ถ้าเก็บสมาชิกนี้เดี๋ยวต้องมีเงินมีทองแล้วต้องเอาไปใช้ แล้วเดี๋ยวทางการเงินจะได้มาพูดคุยว่าเรื่องการเงินการทองนะครับมันเป็นเรื่องที่สังคมก็ตั้งคำถามบ้านเราเมืองเราตอนนี้นะครับเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองวุ่นวายก็เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองภาษีของประเทศนะครับก็ว่ากันไปว่ามีการคอร์รัปชันอะไรเนี่ยก็ลุกกันขึ้นมา แต่ว่าของภาคีเราก็ก็เรียนรู้ว่านะเราต้องสร้างวัฒนธรรมใหม่ของการดำเนินการนะครับความโปร่งใสในเรื่องของการเงินการทองนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ สองสาม ท่านดูแลแล้วก็ประธานบอร์ดอำนวยการสามารถจะเข้าถึงกันได้ตลอดแล้วจะใช้เงินใช้ทองอะไรอันนี้ก็ถ้าพี่น้องมาครั้งแรกก็จะเรียนให้ทราบว่ามันจะต้องเป็นไปตามโครงการนะครับเราจะไม่ขอเงินเอามารวมไว้ เก็บเงินไว้แล้วก็คณะกรรมการจะใช้อะไรก็ได้ไม่ต้องมีใครมาตรวจสอบ เปล่าครับองค์กรของเรานั้นเริ่มต้นจากอุดมการณ์เป็นหลักก่อน เราจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ตอบโจทย์ให้ได้ว่าทำเพื่อสิทธิมนุษยชนหรือไม่นะครับจะเป็นการป้องปรามไม่ให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมีการเยียวยาเมื่อถูกละเมิดแล้วแล้วก็ที่สำคัญต้องช่วยสร้างจิตสำนึกสร้างวัฒนธรรมสร้างสังคมใหม่ที่คนเข้าใจสิทธิมนุษยชนเคารพความเท่าเทียมกันแล้วก็ปฏิบัติต่อกันฉันญาติมิตรนะฉันมนุษย์ร่วมโลกที่มีศักดิ์ศรีเหมือนกันแล้วก็เป็นไปตามทำนองคลองธรรมตามหลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นไปตามหลักกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็หลักศีลธรรม ด้วยความมั่นใจตรงนี้แหละครับเราก็ดำเนินการกันมาแล้วก็เดี๋ยวนะครับพี่น้องที่เป็นสมาชิกทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับเรามีบทสรุปของผลงานที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ซีดีนะครับพี่น้องก็รับไปแล้วลองไปเปิดฟัง ถ้าพี่น้องต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับแต่ทุกทั้งหมดมันอยู่ในซีดีหมด บางส่วนพี่น้องสามารถจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยประชาชนเอ่อโทษทีภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับก็จะได้ไปรู้ไปเห็นเรามีเว็บไซต์ของเราครับ นะครับพี่น้องก็ลองแวะเข้าไปดูแล้วก็จะได้เกิดความภูมิใจและมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำร่วมกันครั้งนี้นะครับเป็นสิ่งบริสุทธิ์จริงๆมีคำถามหนึ่งที่มีคนบอกนะว่าเอ๊ะเราเนี่ยแน่นอนหน้าตาเท่าที่มองก็เป็นเสื้อแดงกันมาก่อนทั้งนั้น แต่เวลาเรามาพูดหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราต้องถอดเสื้อออกถอดสีเสื้อออก แล้วเอาหัวใจที่บริสุทธิ์ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเข้ามาแทน เราหวังว่าเราจะได้ก้าวยื่นมือไปช่วยเหลือพี่น้องร่วมชาติทุกสีนะครับแล้วก็ยกจิตใจกันขึ้นมาแล้วเชื่อว่าถ้ายกจิตใจมาเป็นนักสิทธิมนุษยชนหรือว่าเข้าใจหลักสิทธิมนุษยชนได้แล้วเนี่ยนะครับความแตกต่างต่างๆมันก็จะสลายลงไปแล้วก็เราจะได้มองอนาคตร่วมกันนะครับนั่นคือเจตนาของพวกเราวันนี้นะครับความสำเร็จของกรรมการชุดแรกในฐานะที่เป็นประธานบริหารเนี่ยนะครับก็ต้องขอเรียนเลยว่า นะในฐานะที่เป็นนักวิชาการแล้วก็อาจจะผ่านอะไรมาพอสมควรเนี่ย ทึ่งนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่นะแล้วก็ต้องเรียนไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องสมาชิก คนไทยเนี่ยยังไงนะใครจะมีความท้อใจอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อมั่นในหัวจิตหัวใจของความรักชาติบ้านเมือง พวกเราเนี่ยในยามที่เราจะหันด้านร้ายใส่กันมันก็มีด้านร้ายแต่ขณะเดียวกันเราต้องไม่ไม่ลืมเหมือนกันว่าในด้านดีนั้นมีอยู่เหมือนกัน แม้กระทั่งในม็อบกปปสเราจะเห็นภาพคล้ายๆคนเสื้อแดงนะความเห็นอกเห็นใจกันรักใคร่กันเพียงแต่ว่าไอ้ความเชื่อนะครับในบางครั้งในเซตของความเชื่อนั้นในภาวะการต่างๆนั้นมันต้องอยู่ที่ว่าคุณเชื่อสิ่งนั้นมันอาจจะถูกในสิ่งนั้นแต่ว่าในกรอบใหญ่ๆมันเป็นอย่างไร แล้วก็จริงๆแล้วใครได้ประโยชน์ในภาวะอย่างนั้นซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องถกเถียงกันได้นะครับไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวว่าฝ่ายนั้นถูกฝ่ายนั้นผิดแต่ผมจะชี้ให้เห็นว่าความเป็นญาติมิตรนั้นมันอยู่ในจิตสำนึกของพวกเรานะครับคนไทยเนี่ยเพียงแต่ว่าถ้าปรับอะไรบางเรื่องให้ตรงกันเนี่ย นะครับฝันที่จะเห็นสังคมไทยเป็นสังคมอารยะแล้วดีกว่าที่วันนี้เนี่ยนะครับบางทีการทะเลาะกันนี่มันอาจจะนำไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ นะครับเอาเพื่อว่าให้คุณวิจิตรเธอได้นั่งทานอย่างเต็มที่นะครับพี่น้องที่อยู่ทาง มหาวิทยาลัยประชาชนแล้วก็นปช ยู เอส เอ นะครับที่วูดไซด์นะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเลื่อนไปประมาณสักอีกสักห้านาที ประมาณ เที่ยงสิบนาทีของที่นี่หรือประมาณบ่ายสามของที่นู่นนะครับของที่ทางนิวยอร์กนะครับอีกประมาณสักสิบนาทีต่อจากนี้นะครับ แล้วในช่วงนี้เนี่ยอยากจะขอให้พี่ลิลลี่นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของ Financial Officer นะครับซึ่งมีพี่พาราช่วยดูแลนะครับมีน้องตัวแทนที่อยู่ซานฟรานซิสโกร่วมรับรู้แล้วก็มีพี่อเนกกับผมเป็นคนคอยนะดูแลการใช้จ่ายต่างๆแล้วก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าการใช้จ่ายต่างๆเป็นไปแบบตามโครงการเราจะไม่เอาเงินมาเก็บไว้แล้วก็ใช้กันแบบสมาชิกไม่รับรู้ก่อนจะทำอะไรสมาชิกจะรับทราบก่อนนะครับเขียนเป็นตัวลายลักษณ์อักษรอนุมัติโดยกรรมการบริหารผ่านไปที่บอร์ดอำนวยการแล้วก็นะครับแจ้งให้กับสมาชิกขอสนับสนุนเท่าที่เราต้องการใช้แค่นั้นเองอันนี้พี่น้องที่เป็นสมาชิกกันมานานก็น่าจะรับทราบแล้วแต่เพื่อให้ได้ทราบรายละเอียดของ ภาวะการเงินนะครับเราให้การเงินมาก่อนเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็พี่ลิลลี่แต่งตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเตรียมจะมาพูดวันนี้เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญพี่ลิลลี่นะครับพี่วิไลนะครับเชิญเลยครับตัวแทนฝ่ายการเงินของเราครับเชิญครับที่ไมค์เลยครับ พี่วิไลสัญญาณชัดนะครับ ลดเสียงเบสหน่อยนะครับ ลดให้ครับ ครับพี่ ลิลลี่ครับเชิญเลยครับพี่พารามานั่งด้วยกันเป็นเพื่อนกันเลยก็ได้ครับ
เรื่องเพื่อนเขาเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งเลยนะเป็น colleague เนาะ
สวัสดีพี่น้อง คนไทยนะฮะที่มาที่นี่ทั้ง Lady and Gentleman นะคะ ลินดี้ก็ทำหน้าที่แผนกเก็บเงินเก็บทองให้กับทางองค์กรนี้มา แล้วก็ขออยากจะกราบก่อนอื่นก็จะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะที่เคยสนับสนุนลิลลี่มาตลอดเวลา แต่วันนี้รู้สึกสมาชิกมาน้อยเหลือเกินอาจจะมาสายนะฮะ แต่ ลิลลี่ มาทำงานครั้งนี้ก็ทำด้วยความจริงๆแล้วทำด้วยความตั้งใจอยากทำงานในสิ่งดีๆให้กับประเทศไทยนะฮะเงินก็อยากจะทำให้ให้ถูกต้องให้ได้รับสิ่งที่ดีๆ กับมนุษยชนในเมืองไทยและที่นี่ด้วย สิ่งที่จะแจ้งความจะแจ้งก็คือว่ายัง ดอกเตอร์ขาจะจะมีสไลด์ให้ดูไหมเพราะลิลลี่จำไม่ได้ทุกอย่าง
ครับพี่พูดไปก่อนนะผมก็จะปล่อย
นะ องค์กรองค์การแต่ละครั้งที่จะทำเนี่ยเราก็จะทำอย่างอย่างอย่างซื่อตรงทุกครั้งนะฮะ แล้วก็เก็บก็จะลง record อย่างดี receipt ให้ทุกๆคนนะฮะแล้ววันนี้จะพยายามจะจะแจ้งว่ารายละเอียดเกี่ยวกับเงินที่ได้รับแล้วก็ใช้จ่ายแต่ละครั้งเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่อยู่ในแบงค์เท่าไหร่ฮะ รอสักเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะ ให้ด็อกเตอร์ช่วยนั่นบอกมาจะได้บอกว่า ผลการสรุป การจัดไปเมืองไทยคราวที่แล้วที่ ที่ไปเยี่ยม prisoner ที่เมืองไทยนะฮะ เงินก็ใช้ตามถูกตามเป้าเหลือนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่นะฮะ แล้วเสร็จแล้ว โปรเจกต์อีกอันต่อมาก็ prisoner เยี่ยมมานะ อันอันต่อมาอันที่สองก็งาน convention annual convention ของเรานะฮะเดี๋ยวจะชี้แจงให้ให้ทราบว่า convention ของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ได้รับเท่าไหร่เงินวัน convention จริงๆแล้วเราได้รับ จากสมาชิกแล้วก็จากเงินที่คนช่วยเหลือประมาณแปดร้อยยี่สิบเหรียญนะฮะ แล้วก็ได้จากเสื้อค่าขายเสื้อผ้าหกร้อยหกสิบสมาชิกก็ได้ประมาณสามสิบสามท่านที่มาสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ค่าใช้จ่ายในงานวันนั้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็เงินค่าใช้ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายค่ารายรับได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็เงินใช้จ่าย สี่พัน กว่าเหรียญนะฮะฉะนั้นแล้วหักลบเหลือแล้วยังติดลบอยู่ แต่เงินจำนวนนี้ยังมีผู้ผู้ใหญ่ใจดีผู้หนึ่งที่ช่วยเหลือองค์กรเราก็มาช่วยงานจำนวนนี้นะฮะ จะไอ้ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยจะไม่ขอบอกชื่อก็แล้วกันนะเขาท่านช่วยมานะฮะที่เอาวิทยากรมาสองท่านก็คืออาจารย์ตุ้มกับอาจารย์ อาจารย์ประวินนะฮะค่าใช้จ่ายนี่มันมันมันหนักก็เลยเสียเงินเยอะ เสร็จแล้วมีเรื่องอะไรเรื่อง แล้วต่อไปก็โครงการเรื่อง essay นะที่อาจารย์ที่ลิลลี่ให้คนช่วยค่า essay นะฮะเงินก็ได้ ประมาณ อันนี้ไม่ถูก เงินค่า essay นี่ได้ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบแปด เหรียญทั้งหมดนะฮะ เงินนี้ยังไม่ได้ใช้ต่อต่อหลังจากนี้จะปีนี้จะมีการแจกจะแจกรางวัลนี้เราจะรู้ว่าเท่าไหร่คงจะแจกเราๆแจกจะแจกหมดเลยนะฮะ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เหรียญ แล้วก็อันต่อไปก็คืองาน งานโครงการที่จะไป ไอ ซี ซี ที่จบไปแล้วนะฮะแต่ว่าเงินบุคคลบุคกรรมกรที่กรรมการที่ไปที่ ไอ ซี ซี เนี่ย <laughs> กรรมกรรมการที่ไป ไอ ซี ซี นะเป็นกรรมการออกทุนกันเองนะที่ไป แต่เงินกองกลางที่ให้สำหรับ Executive ก็คือดร.เพียงดินเนี่ย เรายังมีเงินอยู่ในกองกลางอยู่นะฮะก็เก็บได้ราวๆ สามพัน กว่าเหรียญ สามพันหนึ่งร้อย กว่าเหรียญยังไม่ได้ใช้ ฉะนั้นแล้วหักแล้วเงินทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยยังมีอยู่ในในแบงก์จริงๆนะประมาณหมื่นหมื่นกว่าเหรียญซึ่งมันก็ยังขาดนิดหน่อยแต่เงินที่ยังไม่ใช้มันมีโปรเจกต์ที่ต้องใช้อีกเยอะ ก็เท่านี้แหละฮะที่ลิลลี่ทำงานหน้าที่นี้นะแล้วขอรับประกันว่าจะทำเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ ได้จากพี่น้องที่ช่วยเหลือกันมานะฮะใช้ให้ดีที่สุด ไม่ ให้ให้ถูกจำตามจุดประสงค์เท่านั้นฮะ ขอก็ ระหว่างนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยลิลลี่มาตลอดเวลา ทั้งหมด เจ็ด ปีแล้วที่ทำงานกับทางด้านกับบุคไม่มีองค์กรอื่นด้วย แล้วตอนนี้มา ที เอช อาร์ แล้วเราก็อยากจะทำในสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศชาติและกับคนไทยที่นี่ ถ้าลิลลี่ทำอะไรผิดพลาดไปนะฮะ แล้วก็กล่าวล่วงเกินใครไปหรือว่าอะไรผิดพลาดไปก็ขอกราบขอขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยเหลือ ลิลลี่แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะโดยให้พี่เห็นหน่อย ตรงนี้แหละ ได้มีคนช่วยเหลือ ได้ให้คุณอะไร
สวัสดีนะคะทุกทุกท่าน ก็จริงๆพี่ลิลลี่เป็นคนน่ารักมากเลย เรียกให้มาช่วยงาน แล้วก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรแกมาก แต่แกก็พยายามจะให้เครดิตเยอะแยะเลย แล้วก็รู้อย่างหนึ่งว่าถ้าพี่จะให้พี่ก็จำเลขอะไรเนี่ยง่ายๆ put dollar sign ไว้ข้างหน้าตัวเลขก็จำได้หมดเลย แล้ว <laughs> อันนี้เรื่องจริง การเงินขององค์กรเนี่ยนะตรวจสอบได้ทุกจุดค่ะ พี่ก็ทำละเอียดมาก แต่เราไม่สามารถเอามาพูดได้ทั้งหมดในที่นี้ งานทุกงานที่ผ่านมามีการประเมินผลงาน มีการดูตัวเลข มีการประชุมกันทุกครั้งทุกงวดโปร่งใส ใครมีคำถามหรือสงสัยตัวเลขหรือตัวเงินในแต่ละโครงการเนี่ย สะกิดพี่ก็ขอดูได้เลยค่ะ แล้วก็ องค์กรไม่ได้เป็นองค์กรร่ำรวยนะคะ มี กรรมการช่วยกันบ้าง ผู้ผู้ใจดีบริจาคกันบ้าง แล้วพี่ก็เป็นคนที่นอกเหนือจากการเงินแล้วนะคะ ตาม เอ่อเขาเรียกอะไรดี ตามขอรับบริจาคที่เก่งมากด้วยทุกคน พอเห็นพี่ลิลลี่ยกหูไปเนี่ย fundraising ใช่ค่ะ พอยกหูไปเนี่ยกระเป๋าตังค์อยู่ที่ไหนรีบคว้ามาให้แกก่อนเลย <laughs> แกมีศักยภาพตรงนี้มากนะ ใครๆก็ต้องยกให้แกหนึ่งคน ก็ยังไงปีนี้เราก็หมดวาระแล้วตามวาระของกรรมการแต่ละปีนะคะก็ขอขอบคุณแล้วก็ อย่างที่พี่เขาบอกมีอะไรที่ติดขัดหรือว่า อะไรก็ขออภัยไปด้วย แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักและได้ร่วมงานกับดรเบนดิม แล้วก็พี่อเนกและทุกๆท่านในที่นี้ด้วย น่ารักมากค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ ทั้งในนามของสมาชิกแล้วก็คิดว่าทั้งบอร์ดอำนวยการนะครับแล้วก็ ในฐานะประธานบริหารนะครับ ต้องผมต้องพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสได้ทำงาน ร่วมกับหัวใจที่สวยงามนะครับของคณะกรรมการบริหารทุกท่านพี่ลิลลี่นะครับทำงานหนักมากนะครับ งานการที่ไปขอเงินคนอื่นเนี่ย แล้วพี่ลิลลี่ไม่ได้ทำมาแค่เดือนเดียวทำมาตลอด แล้วเธอทำเพราะเธอเชื่อมั่นว่าเธอเนี่ยคือคนที่บริสุทธิ์ ได้เงินมาแล้วมันไปถึงคนจริงๆแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์เก็บอย่างละเอียดนะครับแล้วก็เรามีระบบที่ช่วยกันดูแลแบบที่แบบน้องนะดูแลตรวจสอบกัน เอกสารการเงินทุกอันนะครับอยู่ออนไลน์นะครับ เราจะมีไฟล์ที่ลิงก์เข้าไปปุ๊บพี่น้องจะเห็นตลอดเลยว่าใครบริจาคเท่าไหร่โครงการไหนใช้ไปเท่าไหร่ใช้เงินของใคร นะครับพี่น้องเว็บไซต์เราเนี่ยผมขออนุญาตดูนะครับมันจะเป็น T H A I นะครับ T Thai เนี่ยนะ T H A I แล้วก็ขีดตรงกลาง A H R ซึ่งย่อมาจากว่า Alliance for Human Rights Thai นะขีดตรงกลาง A H R org ซึ่งเป็น organization นะครับแล้ว slash แล้วก็ finance ที่แปลว่าการเงิน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงินจะไปอยู่ในนั้นนะครับผมจะยกตัวอย่างอีกหน้าหนึ่งนะครับพอไปที่ไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่มันไลฟ์อ่ะเรามีการอัปเดตทุกครั้งไฟล์นั้นก็จะปรากฏให้พี่น้องได้เห็นผมจะแสดงให้ดูนะครับ นั่งก่อนนั่งก่อน อีกห้านาที อันนี้หน้านี้เป็นที่จะเป็นหน้าที่สรุปการเงินทั้งหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลก็ก็มีเท่าที่สามารถจะหาได้เช่นคนที่บริจาคเงินทั้งหมดนะครับ สำหรับโครงการเยี่ยมนักโทษนะครับ แล้วก็คนที่บริจาคเงินสำหรับการประสานงานติดต่อกับ ไอ ซี ซี นะครับที่ได้บริจาคแล้วก็ ก็ให้คนคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยหน่อยนะครับเอาไว้เพราะว่าผมเองนี่ถ้าจะจ่ายได้ก็อย่างเช่นลงมานี่ สามสี่ร้อยเหรียญนี่พอจ่ายเองได้แต่ถ้าจะต้องใช้เวลาสัปดาห์หนึ่งหนีจากงานแล้วก็ไปต่างประเทศนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเกรงใจภรรยานะครับก็เลยต้องต้องเป็นอย่างที่เป็นนี่แต่ว่าที่ไป ไอ ซี ซี ที่จ่ายกันเองหมดเลยพี่อเนกพี่ พี่ซูนะครับแล้วก็ พี่เอมี่นะครับแล้วก็มีตัวแทนเราที่อยู่ยุโรปอีกท่านหนึ่งนะครับก็ก็เป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้เนี่ยก็จะมีรายการอื่นๆก็จะสรุปทั้งหมดเลยว่าใครบริจาคเงินเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเราไม่เอาเครดิตมาอยู่ที่คณะกรรมการนะฮะหรือว่าพวกเราหน้าใหญ่ดรเพียงดินพูดจ้อยจ้อยออกเงินนิดเดียวอะไรเงี้ยนะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ต้องไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับใครออกอะไรบ้างพี่อเนกนะครับจ่ายในเรื่องของเรื่องออฟฟิศเราไม่ต้องเสียตังค์เลยอย่างเงี้ยนะครับก็เนี่ยก็บันทึกไว้ในนี้หมดทีนี้ไฟล์ที่สรุปการเงินจริงๆทั้งหมดเนี่ยคือตัวนี้นะครับไฟล์ที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องคลิกเข้าไปเนี่ยตัวนี้ถ้ามีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆเนี่ยตัวเงินจะปรากฏเลยครับ ครับมีคนไม่ค่อยดังอะไรเท่าไหร่ก็บริจาคกันมาเนี่ยนะอย่างเนี่ย นะครับคนดังก็มีนะครับ <laughs> คนเงินเยอะก็มีคนเงินน้อยก็มีบริจาคแปดเหรียญสิบเหรียญยี่สิบเหรียญนะครับมีหมดครับ นี่คือความงามของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเราไม่ต้องการให้ใครมานะยกเป็นกองบริจาคไปเองทั้งหมดแต่ว่าร่วมกันช่วยกันนะครับนี่ทุกท่านที่บริจาคเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับสำหรับแต่ละโครงการนะเดี๋ยวแป๊บนึง อินเทอร์เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับมันอาจจะ refresh ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือถ้าพี่น้องดูทางด้าน <coughs> นี้นะครับ ชื่อคนบริจาคทั้งหมดอันนี้จะเป็นยอดรวมของการบริจาคของท่านนั้นแล้วนี่จะเป็นแต่ละโครงการนะโครงการเนี่ยยาวไปหมดเลยเนี่ยโครงการนี้ใครจ่ายมั่ง เดี๋ยวนะขึ้นข้างบนนะพี่น้องจะเห็น เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องสามารถไปตรวจสอบได้นะครับ โครงการเยี่ยมนักโทษใครบริจาคเท่าไหร่อยู่ในนี้หมด แล้วก็บางทีเราจะมีโน้ตมีอะไรด้วยนะครับ นี่การประชุมปลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไล่ไปทุกๆโครงการก็จะอยู่ในนั้นหมด ก็ถ้ามีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงข้อมูลอย่างไรนะครับ มันก็จะอยู่ในนั้นหมดนะครับ นะพี่น้องก็ได้แวะเข้าไปดู แล้วก็ไฟล์ไฟล์นี้นะครับ ทั้งสามท่านเห็นนะครับ ผมเข้าเห็นได้ตลอดเวลา บัญชีนะครับ ฐานะประธานผมเห็น แล้วก็สองท่านเห็นพร้อมกันตรวจสอบกันได้ตลอดเวลา แต่โดยทั่วไปแล้วการใช้จ่ายเราทุกอย่างก่อนจะใช้จ่ายอะไร มีโครงการระบุไว้เรียบร้อย แจ้งสมาชิกเรียบร้อย แล้วก็เราก็เก็บเฉพาะที่จำเป็นจากสมาชิกเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆพี่ลิลลี่ แล้วก็พี่พารานะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้ก็คงจะได้เวลานะครับสำหรับการภาคที่นะภาคภาษาอังกฤษเป็นภาคที่พวกเราถนัดกันนะครับ รอคอยกันมานาน